โต้ง สิริพงศ์เปิดสัดส่วนสัปเหร่อรายได้ 600 ล้านบวกๆใครได้เท่าไหร่ Daily New ออนไลน์พาโต้ง สิริพงศ์ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์สัปเหร่อผู้ช่วยรัฐมนตรีศึกษาธิการและอดีตสสศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทยมาพูดคุยถึงปมการสนับสนุนหนังของจักรวาลไทบ้าน The Series จนมาถึงสัปเหร่อภาพยนตร์สุดปังของไทยนาทีนี้พร้อมเปิดสัดส่วนความปังหนังสัปเหร่อรายได้ 600 ล้านขึ้นใครได้เท่าไหร่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยจริงๆสำหรับภาพยนตร์ที่ปลุกกระแสให้วงการภาพยนตร์ไทยเป็นที่ฮือฮาที่สุดนาทีนี้อย่างสัปเหร่อที่ความสำเร็จของหนังก้าวไปไกลกว่า 600 ล้านบาทแล้วงานนี้รายการดังทาง YouTube Daily News Live TH อย่างรายการ Daily Pop ได้คว้าตัวโต้ง สิริพงศ์ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์สัปเหร่อผู้ช่วยรัฐมนตรีศึกษาธิการและอดีตสสศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทยมาพูดคุยถึงปมการสนับสนุนหนังของจักรวาลไทบ้าน The Series จนมาถึงสัปเหร่อภาพยนตร์สุดปังของไทยตอนนี้พร้อมเปิดสัดส่วนรายได้ของหนังว่าใครเป็นผู้ได้เงินในส่วนใดบ้างโต้งเผยว่าจริงๆผมไม่ได้มีอาชีพเกี่ยวกับบันเทิงเพียงแต่ไทบ้านเหมือนจับพลัดจับผลูมันบังเอิญเพราะได้ช่วยเด็กๆเข้ามาตั้งแต่ไทบ้านเดอะซีรีส์ภาคหนึ่งอยู่กับทีมเขามาตั้งแต่เริ่มต้นเลยแต่มีที่ไทบ้าน BNK 48 ตั้งแต่นั้นจะเป็นการลงหุ้นทำหนังก็จะมีไทบ้านและ BNK มีสหมงคลฟิล์มด้วยแต่รายได้ไม่ดีและมีโควิดในส่วนของผมลงทุนไปน้องๆเลยบอกให้บริษัทของไทบ้านหมุนก่อนนะคือก่อนหน้านี้ลงมาให้เขาตลอดครับซึ่งหลังจากที่ BNK ก็มีหมอปราวานมีอีก3อันและมาถึงสัปเหร่อบริษัทมีหนี้สินเยอะเขาก็เลยให้วิธีขายหุ้นก็จะมีโรงหนังที่มาหุ้นด้วยในการลงทุนเรื่องสัปเหร่อจะเป็นบริษัทน้องๆเขาส่วนหนึ่งและมีโรงหนังด้วยเลยไม่ได้ใช้ทุนผมแล้วแต่บวงสรวงดูฤกษ์ฉายอะไรต่างๆจะเป็นผมอยู่ที่น้องเข้ามาคุยด้วยทุกครั้งให้ช่วยตัดสินใจด้วยทุกครั้งในจักรวาลไทบ้านมีหนังกับเพลงรายได้มาจากเพลงคอนเสิร์ตและอีเวนต์ส่วนหนังเป็นอีกเส้นเรื่องหนึ่งถ้าหนังฉายในโรงขาดทุนด้วยความเป็นเราเป็นหนังทุนต่ำเราไม่ได้ขาดทุนทั้งระบบเพราะสุดท้ายเวลาขายให้ช่องอาจจะได้กำหนดนิดหน่อยใช้ในโรงไม่ได้เยอะพอเป็นช่องเลยได้นิดหน่อยมาหล่อเลี้ยงบริษัทครับส่วนสัปเหร่อการลงทุนเป็นเรื่องของไทบ้านและโรงหนังครับบริษัทยืมเงินผมณวันที่ทำหนังเรื่องนี้บริษัทเงินไม่พอเลยไปขายหุ้นให้โรงหนังเขาเลยซื้อหุ้นและทำไปด้วยกันผมไม่ได้ไป support เขาตรงๆด้วยอาชีพผมเป็นนักการเมืองจะไปมีหุ้นตรงๆไม่ได้แต่เป็นแบบเขามีปัญหาไม่มีเงินเฮียดูหนี้ให้หน่อยต่างๆโต้งเผยว่าส่วนต้องเตธิติผมเจอเขาตอนทำไทบ้าน 2.1 เขาเป็นทีมผู้ช่วยผู้กำกับ และภาคนี้มีปัญหาเยอะ และได้คุยกับเขา และมองว่าเขาเป็นคนที่ใช้ได้ บุคลิกเขาเป็นแบบนี้นะ แต่เป็นหนึ่งไม่กี่คนในบริษัทที่คุยกันรู้เรื่อง ต้องเตกดดันมาก และเขาบอกว่าจะทำให้ได้ อยากทำและทำให้มันได้กำไรให้ได้ แล้วพอคุยกันผมชอบต้องเตอยู่แล้ว เพราะเขาคุยกันรู้เรื่อง ส่วนอีกคนไปอีก step ไป พอเจอต้องเตก็ happy และเขาก็ทำได้ดีมาก ถามว่าเสียดายไหมที่ไม่ได้ support สัปเหร่อเพราะรายได้เยอะ ไม่เสียดายเลย เพราะเป็นเงินเขา ก็คือยังแซวกันเลยว่ามีเงินใช้หนี้ก็ดีแล้ว ยิ้ม ส่วนเรื่องรายได้ต้องบอกก่อนว่าปกติเวลาฉายหนังในโรงภาพยนตร์จะมีหลายแบบ บางภาคเขาจะซื้อหนังขาด โรงหนังขายได้เท่าไหร่ไม่เกี่ยวกับเราแล้ว กรุงเทพและอีสานแชร์กัน ส่วนใหญ่จะ 50-50 ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติขายได้ 500 ล้าน ก็คนละ 250 ล้าน มีเรื่องการเสียภาษีด้วย ซึ่งตัวเลขมันตรงไปตรงมาเลี่ยงไม่ได้หรอก และได้เงินภาษีเยอะแน่นอน เพราะเราทำหนังทุนต่ำ ส่วนรายได้ของสัปเหร่อคือบริษัทได้ 55 และโรงหนัง 45 ซึ่งมีการแบ่งผู้กำกับและนักแสดงจริงๆ เขาได้รับค่าตอบแทนตั้งแต่ตอนแรกแล้ว ถ้าหนังกำไรก็มีส่วนแบ่งให้เขา สมมติจบที่ 500 ล้าน หักไปมาก็เหลือเกือบๆ 200 ล้าน แล้วเราก็ดูสัดส่วนว่าจะแบ่งให้เขายังไงกัน พอแบ่งเสร็จก็มาปันให้ผู้ถือหุ้นรายอื่นๆ และเข้าบริษัท ก็จะมาดูว่าเหลือเงินเก็บไว้ทำหนังต่อไปเท่าไหร่ สุดท้ายส่วนแบ่งออกมา มันอาจจะไม่ได้เหลือเยอะแบบที่คิดก็ได้ แต่ผมไม่เสียดายเลยที่ไม่ได้ลงทุนให้ภาคนี้ครับ โต้งเล่าต่อว่าเรื่องการที่คนมองเป็นอดีตสสและเป็นคนใกล้ชิดรัฐบาล จะดันสัปเหร่อไปถึงซอฟต์พาวเวอร์ยังไง คือต้องเรียนก่อนว่าไม่ใช่แค่สัปเหร่อผมเป็นประเภทหน้าบาง ไทบ้านไม่เคยได้รับเงินจากรัฐบาลเลยนะครับ คือเราคิดว่าถ้าเรามาขอเงินให้พรรคพวกเรา มันก็ดูไม่ดี และด้วยความที่เงื่อนไขของการสนับสนุนของรัฐบาลที่ผ่านมา มันไม่เอื้อด้วย ผมก็ให้คำแนะนำกับคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ไปด้วยว่า ไม่ควรไปกำหนดว่าหนังควรเป็นแบบไหน ควรเป็นแบบไหน ควรให้เขา create กันเองมากกว่า ขอบคุณภาพประกอบจากรายการ Daily Pop